สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ก็มีไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะคะ อันนี้ตัวเลือกที่ 1 นะคะ <coughs> ตัวเลือกที่ 2 ตัวเลือกที่ 3 แล้วก็ตัวเลือกที่ 4 ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ถ้าเกิดทำสมาธิได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่กองแรกนะคะทำสมาธินะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่กองที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ กองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอดูลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่1หน่อยค่ะ ว่าไม่กองที่1ก็คนที่กองที่1คิดถึงเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค มีราศีเมษนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์แถมให้อีกใบหนึ่ง ราศีกรกฎ มีเมษ มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม โอเค ขอไพ่ให้กับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ว่าคนที่ชาวกองที่1คิดถึงอยู่เนี่ย เขาคิดถึงคุณไหม โอเค ใบแรกนะคะ The Emperor ใบที่2 Two of Pentacles ใบที่3 King of Cups ใบที่4 The High Priestess โอเค คิดถึงไหม กองนี้จะมีชาวราศีเมษเข้ามานะคะ ธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นทหาร ตำรวจ ทำงานข้าราชการนะคะ มีตำแหน่งใหญ่โตนะคะ จริงๆ คนนี้คุณอาจจะถามถึงแฟนคุณก็ได้เนาะ King of Cups ขึ้น หรือคนที่คุณแอบชอบหรือชอบอยู่นะคะ ลักษณะของเขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ แบบว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรเลยว่าเขาคิดและรู้สึกยังไง แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณค่ะคนนี้ แล้วเขาก็คิดถึงแอบคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ High Priestess ขึ้นนะ ไม่ว่าจะตื่นจะนอนจะทำอะไร คือคิดถึงตลอดไม่สามารถเอาคุณแบบออกไปได้ แล้วก็รักแล้วก็ชอบคุณนะคะ รักคุณมากๆนะคะ คนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาให้คำแนะนำนะคะกับคุณนะคะ ในความคิดถึงนี้นะคะว่าทำยังไงนะคะ ว้าย <laughs> ไพ่ร่วง โอเค โอเค ไพ่เนี่ยบอกว่า pause นะคะ ก็คือหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าความรู้สึกเนี้ยที่คุณรู้สึกกับเขาอยู่เนี่ย มันเป็นความรู้สึก ยังไง คือคุณรู้สึกกับเขาจริงๆขนาดนี้ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งอยากให้ใช้เวลาน่ะ ลองอยู่กับตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่า ให้ดูว่าความรู้สึกที่แท้จริงข้างในเนี่ย มันเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะ คือเขาอยากให้เหมือนแบบหยุดความรู้สึกนั้นไว้ อย่าไปคิดต่ออย่างอื่นให้มันฟุ้งซ่านนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ไพ่กองแรกก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันที่กองที่2นะคะ กองนี้นะคะว่าคนที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะ ว่าลัคนาราศีไม่คุณก็เขาเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่ให้กับกองที่2นะคะ ออกมาแล้ว1โอเค ราศีเมษนะคะ ราศีมีน แล้วก็ราศีเมถุน เมษมีนไม่ก็เมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่เลือกกองที่2เนี่ย คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนเนี้ย นึกถึงอยู่ตอนเนี้ย เขาคิดถึงคุณไหม ขอไพ่4ใบนะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณไหม ใบแรกนะคะ The Magician ใบที่2 Six of Swords ใบที่3 The Hierophant แล้วก็ใบที่4 King of Cups เขาน่าจะเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด อาจจะทำงานวิชาการ เป็นคุณหมอ หรือว่า เป็น เหมือนเป็นครู เป็นอาจารย์ประมาณนี้นะคะ มีราศีพฤษภขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเองอ่ะ น่าจะมีแบบว่า ระยะห่างหรือว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าอยู่อะไรก็ตามที่อาจจะต้องเดินทางอ่ะซึ่งตัวเขาเองอ่ะเอาจริงๆคือถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงคุณมากนะคะจนเขาว่าอยากจะเดินทางแบบมาเจอตัวคุณเลยนะคือไม่ได้อยากที่จะแบบแค่คุยผ่านแชทนู่นนี่นั่นนะคะคือตัวเขาอยากจะเดินทางแบบมาหาคุณเลยว่าแบบคุณเป็นยังไงคือเขาคิดถึงคุณเขาแบบอยากเจอคุณประมาณนี้เลยนะคะเนาะก็กองที่2ก็คิดถึงนะคะเขาคิดถึงคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะบอกอะไรคุณนะคะโอเค <laughs> ไพ่ <laughs> ไพ่บอกว่า Space Up นะคะ Your Nest นะคะก็คือหมายถึงว่า ให้คุณน่ะจัดบ้านจัดความสะอาดทำความสะอาดบ้านไว้เลยถ้าแบบบ้านน่าอยู่อ่ะคือเดี๋ยวอะไรดีๆมันจะตามมาประมาณนี้เนาะไม่รู้บ้านคุณสกปรกแล้วหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่ก็คืออาจจะหมายถึงว่าเหมือนการที่คุณจัดบ้านใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าแบบทำบ้านให้มันแบบดูสะอาดดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เหมือนคุณน่ะมีความคิดอะไรอย่างอื่นมากขึ้นหรือเนี่ยคนที่เขาคิดถึงคุณอาจจะเดินทางมาหาคุณแบบเร็วๆนี้ก็ได้เนาะให้คุณแบบจัดบ้านไว้เลยนะเผื่อเวลาเขามาแบบหาคุณแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าบ้านแบบดูสะอาดปลอดโปร่งน่าอยู่ประมาณนี้เนาะ <laughs> งงเหมือนกันมันประมาณนี้แหละบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำพื้นที่ที่แบบให้มันสวยงามแล้วอ่ะเหมือน ความรู้สึกหรือความคิดเราอ่ะเหมือนมันจะเหมือนปลอดโปร่งขึ้นมานะคะเราก็จะอารมณ์ดีเนาะที่เราแบบได้เห็น ห้องที่มันสะอาดที่มันน่าอยู่บ้านที่มันแบบว่าน่าอยู่สะอาดประมาณนี้อ่ะนะคะนะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน หรือคุณอาจจะไม่มีเวลาจัดบ้านก็ได้เนาะบ้านก็เลยอาจจะรกประมาณนี้มันก็เลยแบบให้จัดเผื่อแบบว่าคนที่คุณคิดถึงมาหาเนี่ยก็แบบจะได้ดูแล้วโหสะอาดมากเลยอ่ะเป็นแม่ศรีเรือนเป็นพ่อศรีเรือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นพ่อบ้านใจกล้าประมาณนี้ <laughs> นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กองที่3นะคะกองนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะว่าไม่คุณก็เขาเนี่ยอาจจะอยู่ในลัคนาราศี ไพ่ที่ได้ก็คือราศีพฤษภราศีตุลนะคะราศีมีนแล้วก็ราศีมังกรพฤษภตุลมีนมังกรนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะ ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหมขอไพ่4ใบค่ะให้กับคนที่เลือกกองที่3นะคะว่าเขาคิดถึงชาวกองที่3ไหมนะ คิดถึงแหละรู้ใจจะขาดแล้ว <laughs> Three of Cups Ten of Pentacles Five of Swords The Hangman โอเค คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ น่าจะอยู่อาจจะอยู่ในธาตุน้ำเนาะ มีนกรกฎพิจิก โอเค หรือว่าถ้าไม่เป็นเพื่อนเนี่ย คุณอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักสามเศร้า ตัวเขาหรือตัวคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนมาคุยกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา แล้วก็นิ่งละ คือนิ่งไปละ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงค่ะ เขาอยากมาเจอแต่ว่า เอาจริงๆ คนนี้คือคุณจะไม่รู้นะว่าเขาคิดถึงหรืออะไร เพราะเขาไม่แสดงออกใดๆเลย เพราะเหมือนชีวิต คือพอมีปัญหาแล้วตอนนี้ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ เขาก็จะไม่ได้แสดงอะไรทั้งนั้นว่าเขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกยังไง เพราะเหมือนมันมีอีโก้อะค่ะ เหมือนทะเลาะกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาถูก หรือทะเลาะกันมีปัญหากันคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอะถูก อยู่นะตอนนี้มันก็เลยเหมือนไม่ได้ปรับหน้าเข้าหากันทั้งที่จริงๆอะ ถามว่า รู้สึกยังไงกัน รู้สึกว่าแบบคิดถึงนะ คิดถึงอยากให้กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาเจอกลับไปมากินนู่นกินนี่หรือไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ด้วยกันอีก แต่ว่า ตัวเขาเองจะไม่ทำค่ะ คือเขาจะไม่ทำอะไร เพราะเขามีอีโก้แล้วเขารู้สึกว่า ถ้าเขาทำก่อนอะหรือว่าเขาทักหาคุณก่อนหรือพูดก่อนว่าเขาคิดถึงคุณหรืออะไรเงี้ย เขาจะแพ้ เขาจะแบบไม่ชนะในความสัมพันธ์นี้ คือความสัมพันธ์มันไม่เป็นการชนะกันอะเนาะ ดูจากไพ่อะ แต่คือเหมือนตัวเขาก็แฮงไว้อย่างเงี้ย คือแฮงความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ คือถ้าเกิดคุณไม่ทักไปบอกก่อนว่าคุณคิดถึงหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ทำเหมือนกัน แต่เขาคิดถึงคุณนะคะ คนนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำแนะนำเนาะว่าจะให้คำแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค ความคิดถึงนี้ขอคำแนะนำหนึ่งใบค่ะว่าเมื่อกี้ให้ทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวรอนั้นกลับมา ดูกองนี้สิว่าจะบอกว่าอะไร โอเค ไพ่บอกว่า accept compliment นะคะ ก็คือ โอเค คือไพ่เนี่ยบอกว่า เหมือนให้คุณยอมรับอะในบางอย่างที่มันมีปัญหาหรือว่าในบางอย่างที่มันแบบว่า ที่มันไม่โอเค หรือว่าให้ยอมรับในบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆอะหรือที่เข้ามา เช่น ถ้าเกิดว่าคุณกับเขามีปัญหากันอะเนาะ ถ้าเกิดเขามาขอโทษคุณหรือว่าหรือแม้กระทั่งความคิดถึงตรงเนี้ย ถ้าเขามาบอกคิดถึงคุณน่ะ คือไพ่นะบอกว่าไม่อยากให้คุณน่ะเหมือนเมินเฉยไป ให้ยอมรับความรู้สึกตรงนั้นด้วยเหมือนกันว่าคุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณอย่างเงี้ย ถ้าเขามาบอกว่าฉันคิดถึงเธอนะ ก็ให้คุณบอกกลับไปเหมือนกันฉันก็เหมือนกันถ้าความรู้สึกนั้นอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ตรงกันนะคะก็คือให้ยอมรับเหมือนไพ่บอกว่าอย่าเหมือนแบบว่าเอาแต่ใจหรือว่า เหมือนมีอีโก้กันมากเกินไปอ่ะเพราะว่าการที่เราอ่ะแบบมีอีโก้หรือมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โอเคก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วมันก็อาจจะทำให้เราอยู่ห่างกันจากคนที่เราอ่ะต้องการที่จะอยู่ด้วยจริงๆนะคะก็จะประมาณนี้เนาะกองนี้นะคะคิดถึงค่ะแต่ว่าอีโก้จ๋านะ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกองสุดท้ายกันนะคะกองนี้นะคะมาดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะว่าไม่คุณก็เขานะคะอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่ราศีนะคะให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่4นะคะ มีราศีมีนนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ ราศีเมถุน มีนพฤษภแล้วก็เมถุนนะคะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลัง คิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงหรือว่านึกถึงคุณไหมเนาะ ขอให้4ใบนะคะให้กับคนที่เลือกกองที่4นะคะว่าคนที่กองที่4กำลังนึกถึงคิดถึงอยู่เขาคิดถึงไหมนะ เขาคิดถึงกองที่4ไหมคะ1ดาบนะคะ4เหรียญ10ถ้วย10เหรียญ โอเค คนที่คุณถามถึงอาจจะอยู่ในราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะโอเค ตัวเขาเองอ่ะน่าจะกำลังโฟกัสเรื่องเงินอยู่นะคะตอนนี้เนาะ ถ้าคนที่คุณถามถึงไม่ได้เป็นแฟนคุณเนี่ยเขาก็โฟกัสในการที่จะทำให้ครอบครัวตัวเองเนี่ย มีความสมบูรณ์พร้อมนะคะหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ มีแบบมีเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนเพียบพร้อมคืออยากได้อะไรคือครอบครัวเขาต้องคือเขาสามารถทำให้ได้ให้กับที่บ้านเขาเขาพยายามแบบทำงานหาเงินนะคะโฟกัสที่เรื่องเงินกับเรื่องงานมากๆนะคะเพื่อให้ครอบครัวเขาเองอะได้มีความสุขนะคะ ตามหน้าไพ่เขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณค่ะแต่ว่าคิดถึงอยู่ในมุมของเขานะคะที่ อาจจะไม่ได้แสดงออกกรณีถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะโฟกัสที่ครอบครัวเขาเขาก็จะคิดถึงคุณในใจนะไม่ใช่แบบว่าไม่คิดถึงเลยคิดถึงแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้แสดงออกนะคะเพราะว่าตัวเขาโฟกัสเรื่องเงินนะกับเรื่องแบบเรื่องครอบครัวถ้าเขาเป็นแฟนคุณเขาก็คิดถึงคุณค่ะแล้วก็เขาคิดถึงแบบจะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณในอนาคตแบบยาวๆวางแผนเลยนะว่า ว่าถ้าใช้ชีวิตคู่กับคุณอ่ะเขาจะต้องมีอะไรอะไรแบบนี้บ้างถ้าเป็นคนที่คุณแอบชอบ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้คิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคนที่บ้านของเขาหรือว่าแฟนของเขานะคะนะก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าเขาไม่มีแฟน เราไม่มีแฟนเป็นแบบ เหมือนก็คือคุยคุยกันอ่ะเขาก็คิดถึงนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เขาโฟกัสที่เรื่องเงินแล้วก็เรื่องครอบครัวเขาก่อนแบบคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรืออะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ คิดถึงค่ะ แต่ว่า ก็จะมีคิดถึงแบบหลายแบบเนาะ แต่ถ้าเป็นแอบชอบบอกเลยว่าไม่ได้คิดถึงนะคะ ในกองนี้นะ ถ้าเป็นแอบชอบอะแต่ถ้าเป็นแฟนเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่ ประมาณเนี้ยก็คิดถึงค่ะ แต่คิดถึงเขาคิดถึงเรื่องงานกับครอบครัวก่อนเนาะ เรื่องเงินขอโทษค่ะกับครอบครัวเอาละเข้าการนะคะ มาบอกว่า be a natural beauty นะคะ ก็คือโอเคไพ่เนี่ยบอกว่าให้คุณอ่ะลองเอาตัวเองอ่ะไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ให้รักตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าไปอยู่กับอะไรที่มันแบบว่าเป็น toxic หรือว่ามันไม่ดีนะคะ ซึ่งการที่ถ้าคุณไปอยู่กับตรงนั้นอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะรู้สึกแย่ แต่การที่คุณถ้าได้ไปสัมผัสแบบธรรมชาติ หรือว่าไปแบบเดินสวนเดินอะไรอย่างเงี้ยเดินแบบดูชมนกชมต้นไม้ดอกไม้อย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะ กับการใช้ชีวิตนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าว่างๆอาจจะมาทำให้ใหม่นะคะ วันนี้ก็จบคลิปวิดีโอเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม บาย